บ่อจิ๋วหรือแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทาน เป็นอีกหนึ่งโครงการสำคัญของกรมพัฒนาที่ดิน ในการส่งเสริมศักยภาพการผลิต เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกักเก็บน้ำไว้ใช้ ในพื้นที่การเกษตรนอกเขตชลประทาน และในพื้นที่ระบบส่งน้ำไปไม่ถึง เป็นการบรรเทาปัญหาภัยแล้ง ตลอดจนเพิ่มผลผลิตและรายได้ให้แก่เกษตรกร โดยขุดสระเก็บน้ำประจำไร่นา ขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตร เกษตรกรมีส่วนร่วมในการออกค่าใช้จ่าย สองพันห้าร้อย บาทต่อบ่อ
กว่าที่พืชจะจะเจริญเติบโตได้ก็ต้องอาศัยน้ำในการละลายธาตุอาหารที่อยู่ในดิน เพื่อจะนำไปใช้ประโยชน์ในการเจริญเติบโต จึงจำเป็นที่จะต้องมีน้ำมาหล่อเลี้ยงในการปลูกพืชอยู่ตลอดเวลากรมพัฒนาที่ดินนะครับ ก็ได้เล็งเห็นปัญหาในตรงนี้นะครับ จึงได้ดำเนินการโครงการแหล่งน้ำในในไร่นานอกเขตชลประทาน ขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตร เพื่อที่จะแก้ปัญหาการขาดน้ำในการทำการเกษตรของเกษตรกร เพื่อที่จะทำให้เกษตรกร ปลูกพืชได้ทั้งพืชหลัก เช่นข้าว ยังสามารถที่จะใช้ในการปลูกพืชอย่างอื่น เช่นข้าวโพด มะเขือเทศ นะครับ แล้วก็พืชผักเพื่อเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งนะครับ บ่อจิ๋วนะครับ ตั้งแต่เราดำเนินการมาตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ จนถึงปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ดำเนินการไปแล้วทั้งสิ้น สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บ่อ และในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ก็คือปีปัจจุบันนี้ครับ ก็มีแผนในการดำเนินการ ทั้งจังหวัดหนองคาย หนึ่งพันสองร้อย บ่อ นะครับ และดำเนินการแล้วเสร็จแล้ว หนึ่งพันแปดสิบสี่ บ่อ
ทางนี้กรมพัฒนาที่ดินได้เริ่มดำเนินการขุดบ่อจิ๋วมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบัน ซึ่งส่วนใหญ่จะดำเนินการในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งมักประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำ ฝนทิ้งช่วง และภัยแล้งอยู่เสมอ หนึ่งในนั้นคือพื้นที่ของนายสวัยกุณาการ เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ตำบลบ้านฝาง อำเภอสะไคร จังหวัดหนองคาย ที่ไม่มีน้ำเพียงพอต่อการปลูกข้าวนาปีแต่เมื่อหลังจากที่สถานีพัฒนาที่ดินหนองคาย ได้ดำเนินการขุดบ่อจิ๋ว ตามที่ยื่นเรื่องขอเข้าร่วมโครงการ ส่งผลให้ผลผลิตข้าวของนายสวัยเพิ่มมากขึ้น และเกษตรกรสามารถใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำเสริมในการเกษตร โดยสามารถปลูกพืชอื่นๆอย่างไม้ผลได้อีกด้วย
ปีได้แล้งก็คือ ก็บ่พอกินแล้วครับ เออเฮ็ดนาสิบไร่นี่ครับ คือปีใดมันแล้งมันแห้งคือมันตายไปเลย ครับ คือน้ำก็บ่บ่พอใช้เห็นบ่ครับ เอออยู่มากะทั้งทั้งกรมพัฒนาที่ดิน มาโกนสาให้คันมันแล้งผมก็ใส่น้ำอยู่ในสานี่สูบใส่แล้วก็คือ ดินก็รู้สึกว่าดีๆขึ้นแล้วก็เขาก็ได้เพิ่มขึ้นผมก็ได้ได้น้ำสาตัวนี้ใส่ขึ้นไปหาสวนก็ได้ปลูกพืช อย่างอื่นไม้ผลอาจจะมีกระท้อนแน่ของพันธุ์ของปุ๋ยฝ้าย แล้วก็บักม่วงแน่บักพร้าวแน่หลังจากเขาแล้วก็คือผมเดี๋ยวนี้คือผมได้อยู่น้ำผักหวานปลาทางกรมพัฒนาที่ดิน เพิ่นก็ซอยเลี้ยงถัง แล้วก็เป็นกากน้ำตาลปูนไดโนไม้ปรับน้ำสภาพของดินแล้วก็ คือ อยู่มากก็คือในตั้งกลุ่มปุ๋ยขึ้น
และเพื่อไม่ให้บ่อจิ๋วเสื่อมสภาพ นายสวัยยังได้ปลูกหญ้าแฝกตลอดรอบขอบบ่อ เพื่อใช้รากของหญ้าแฝกอย่างลึก เพื่อยึดเกาะแนวดิน และป้องกันการพังทลายบนขอบบ่อ ช่วยรักษาให้บ่อน้ำใช้ประโยชน์ได้นานมากยิ่งขึ้น อีกทั้งนายสวัยยังได้มีความมุ่งมั่นที่จะทำการเกษตรแบบปลอดภัย โดยใช้นวัตกรรมของกรมพัฒนาที่ดิน มาใช้ทดแทนสารเคมีทั้งหมด และด้วยจิตอาสาที่จะเผยแพร่ความรู้ให้กับเกษตรกรรายอื่นๆ นายสวัยกุณากรจึงใช้พื้นที่ของตนเองให้เป็นศูนย์เรียนรู้การพัฒนาดิน และการทำการเกษตรแบบปลอดภัย เพื่อให้เพื่อนเกษตรกรนำไปเป็นต้นแบบการทำการเกษตรกรรมที่มีความยั่งยืนต่อไป
สำหรับเกษตรกรนะครับที่มีความสนใจที่จะ ขอนะครับและหรือว่ามีความต้องการที่จะขุดแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานเนี่ยของทางกรมพัฒนาที่ดินเนี่ย ถ้าท่านอยู่จังหวัดไหนนะครับภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนที่ที่ดินที่จะขุดเนี่ยอยู่อยู่ในเขตของจังหวัดไหนก็ให้ไปขอใน ที่สถานีพัฒนาที่ดินในเขตที่ท่านอยู่นะครับอย่างใครที่อยู่จังหวัดหนองคายก็ไปติดต่อได้นะครับโดยตรงที่สถานีพัฒนาที่ดินหนองคาย